ใครรู้บ้างครับว่าตรงนี้ที่ไหนนะครับ โอ้โห ดูนะครับกังหันลมขนาดใหญ่มาก ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างทางนะครับที่ผมจะลงไปสุดเขตแดนภาคใต้นะครับอำเภอเบตงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งกังหันลมปากพนังนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บอกเลยไม่เคยเห็นกังหันลมที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับ
คุณเคยเห็นกังหันลมใหญ่ๆอย่างนี้ไหม
เคยเห็นที่โคราชแต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้คือเยอะมากอ่ะแล้วมีข้างในอีกอ่ะ
ถือว่าเป็นกังหันลมกึ่งหุ่นยนต์ ตัวกังหันเนี่ยสามารถหันตามทิศทางลมได้แบบ 360 องศาเลยนะครับ ใบพัดสามารถที่จะปรับด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีคนมาควบคุมเขาเลยนะครับ เขาจะทำงานเองอัตโนมัติ เหมือนเป็นหุ่นยนต์กังหันลมขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห บอกเลย Amazing มาก